ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ขอเริ่มกันกับการงานก่อนเลยก็แล้วกัน พลังงานไพ่ในรอบของเดือนพฤษภาคมนี้ของชาวราศีกุมนะคะ ดูมีความเข้มขลัง ดูมีความ เขาเรียกว่าดูมีความแบบออร่า ออร่าแบบออร่าเครื่องแบบ <laughs> หลายคนเริ่มแบบเอ๊ะ ยังไงเนี่ย มีออร่าเครื่องแบบนะ มาดูกันนิดหนึ่งนะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ การงานของคุณเนี่ย มันมีโอกาสได้สองรูปแบบนะ ต้องบอกอย่างนี้ บางท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมเอง คุณมีโอกาสในเดือนนี้ต้องเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ เออ เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอะ งานจะต้องมีการข้องแวะพบปะนะคะ ต้องปฏิสัมพันธ์กับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะ เออ นะ บางคนเนี่ยคือเข้าไปพบด้วย เขาเรียกว่ามี มีงานที่เป็นพิธีกงพิธีการอะไรมาด้วย แล้วตัวเองก็ต้องเข้าร่วม เออ อย่างนี้ดีกว่าใช้แนวนี้นะ หรือบางท่านเองที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะ บางคนเองคือจะต้อง เขาเรียกว่าเหมือนกับว่า เอ่อ ไปรับ ไปรับไป เขาเรียกรับหรือว่ารับฝากเด็กอะ เออ บางคนบอกเด็กอะไร เด็กเองหรือเปล่า ไม่ใช่นะ รับฝากเด็กที่ว่าในที่นี้คือเป็นเหมือนกับว่าเด็กมาฝากเนื้อฝากตัวกับเรา อ่า รุ่นน้องนะคะ รุ่นน้องฝากเนื้อฝากตัวพนักงานใหม่ อ่า นะคะ หรือว่าบางทีคือลูกศิษย์ลูกหา อ่า บางคนบอกเป็นคุณครู มีลูกศิษย์เข้ามาใหม่ เขาก็มาฝากเนื้อฝากตัวกับเรา เขาก็มาแนะนำตัวให้เรารู้จักนะคะ หรือมาขอความเมตตาเอ็นดูจากเรา นะ ฟีลมันจะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แต่ที่โดดเด่นหน่อยนะ บี้มองว่าในส่วนของสายงานของคนที่เป็นชาวราศีกุมแล้วทำงานที่มีลักษณะของยูนิฟอร์มมีเครื่องแบบกำกับอะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ถ้าไม่คุณไปฝากตัวกับเขาก็จะมีเขานะมาเขาเรียกว่ามาเอ่อมารับดูแลคุณนะคะ มาชี้แนะคุณอ่ะนะ มาสอนงานคุณอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นฟีลประมาณอย่างเงี้ย แต่มันย้ำเลยว่ามันมีการต้องมีการพบปะกัน แล้วที่สำคัญนะ เด่นๆหน่อยก็คือจะเป็นด้วยเรื่องของพิธีกงพิธีกรรมอย่างที่บอกไป พิธีการนะ บีบี้จะบอกพิธีกรรมก็ไม่ใช่นะพิธีการนะคะ คือเหมือนกับมันเป็นงานที่หน่วยงานจัดขึ้น แล้วเราก็ต้องเป็นการแสดงมุทิตาจิต อ่ะ สมมติอย่างเงี้ยนะ มีการแสดงมุทิตาจิต มีการ เอ่อ กล่าวคำขอบคุณ อ่ะ นะคะ มีการเลี้ยงส่ง อ่ะ นะคะ บางทีบางท่านจะเกษียณบ้างอะไรบ้าง อ่ะ ก็ผู้น้อยอ่ะนะ ก็เข้าไปแบบ อ่า บอกลาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กล่าวขอบคุณ อ่ะ นะ อันนี้ประมาณหนึ่งนะคะ ที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่จะเด่นมากในเรื่องของงานของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าการงานมันติดขัดอะไรตรงไหน การที่ไพ่ของคุณขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะ บิบี้แนะนำเลย คุณเดินเข้าไปขอคำแนะนำจากเขา คือเดินเข้าไปขอคำชี้แนะจากเขา เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ที่สำคัญเขาจะคอยผลักดันสนับสนุนให้งานของคุณก้าวหน้าและสำเร็จได้นะคะ นะ ต้องบอกแบบนี้ ฉะนั้นในเดือนนี้ ถ้าจะทำงานอะไรใดๆก็แล้วแต่ นะใช้คำนี้เลยนะคะเป็นเป็นไกด์ไลน์ของคุณเลยนะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามันมีจังหวะคุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ให้พึงระลึกไว้เลยค่ะมันจะเป็นผลดีผลบวกกับคุณนะคะไพ่บอกว่าเอ่อถ้าเป็นอะไรที่ต้องมีการแบบพบปะเข้าหาผู้ใหญ่อะถ้าจังหวะมีช่องสบช่องสบจังหวะคุณไปเถอะนะมันจะเป็นอะไรที่ช่วยเรื่องงานของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะนะเดือนนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะบางท่านเองที่ทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืออาจจะเป็นลูกจ้างเขาหรืออะไรก็ตามทีมีเกณฑ์นะคะที่อาจจะได้มีการขอคำปรึกษาคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องนั้นๆนะคะแล้วก็เอาความรู้ที่ได้เนี่ยมาปรับใช้ในเรื่องของงานของตัวเองนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เด่นไม่แพ้กันก็ต้องบอกว่า มีเขาเรียกมีกิจกรรมอย่างที่บี้บอกไปเมื่อกี้นะคะว่ามีโอกาสมากที่ในองค์กรอาจจะมีการจัดพิธีการอะไรบางอย่างขึ้นมาและมันเป็นงานที่ต้องแบบถือปฏิบัติกันอยู่แล้วอะในทุกๆปีนะคะอาจจะมีการต้องทำในสิ่งเนี้ยแล้วมันก็บังเอิญมาตกรอบเดือนนี้พอดีพฤษภาคมเนี่ยก็ต้องมีการไปร่วมงงร่วมงานกันได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ต้องแต่งกายในชุดสุภาพนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรอะแต่งแต่งชุดที่เป็นแบบยูนิฟอร์มจริงๆเต็มยศอ่ะอย่างเงี้ยบางคนบอกปกติไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้แต่พอเดือนนี้มีเหตุอะไรไม่รู้แหละชาวราศีกุมบอกก็ต้องแต่งเต็มยศไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ประมาณนี้อยู่นะคะบางท่านเดือนนี้นะคะก็อาจจะมีอีกอย่างนึงด้วยเหมือนกัน ถ้าทำงานไปนะคะแล้วมันมีเกิดมีประเด็นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอาจจะทำให้รู้สึกว่าขุ่นข้องหมองใจกันนะคะการที่ไพ่ขึ้นหน้าตาแบบนี้มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือบางคนถือโอกาสในช่วงเดือนนี้ค่ะมีเกณฑ์จะได้ต้องขอขลักขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะมันก็จะอยู่ในฟีลประมาณนี้ในเรื่องของการงานของคุณนะคะอ่ะทีนี้ การเงินเป็นยังไงบ้างในส่วนของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะนะเอ่อต้องบอกว่า มี โอกาสการเงินที่มาจากหลายๆช่องทางบิ๊มไม่มองว่าข้อดีของไพ่ของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะมัน มันไม่เงียบในเรื่องของช่องทางการได้เงินการหาเงินอะคือคุณเป็นคนแสวงหาบี้ใช้คำนี้ดีกว่าคุณแสวงหาช่องทางโอกาสว่าเออเฮ้ย มันจะมีอะไรเข้ามาหรือพลิกแพลงจากสิ่งที่มีอยู่เอาของที่มีอยู่ปรับปรุงอะไรยังไงได้บ้างเพื่อให้มันมีเป็นรายได้สร้างเป็นรายได้ขึ้นมาแล้วสิ่งที่สังเกตเห็นจากไพ่อย่างหนึ่งเลยคือ คุณสู้งานมากนะคะคือหมายถึงว่าถ้ารู้ว่ามันมีช่องทางอะต่อให้มันดึกดื่นค่อนคืนยังไงก็ตามนอนน้อยนอนดึกยังไงก็ตามคุณก็พยายามที่จะทำ เพราะคุณรู้สึกว่าเออทำไปเถอะยังไงมันได้เงินอะอืมประมาณนี้เหมือนกับว่าดึกแค่ไหนก็ใจสู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือทำงานหนักเลยพูดง่ายๆเดือนนี้สิ่งหนึ่งนะที่ต้องบอกชาวราศีกุมคะ ถ้าเราคาดหวังการเงินแบบฟลุกๆใช้คำนี้นะ ถ้าคุณคิดว่าแบบเอ้ยเอาแบบไปเสี่ยงเอาข้างหน้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้รวย มะรืนรวยอะไรอย่างเงี้ยนะ ไพ่บอกเดือนเนี้ย ถ้าเป็นในแง่ของการเงินนะ บิบี้โฟกัสแค่ไพ่ของการเงินของคุณเนี่ย มันได้จากการที่คุณต้องออกแรง เป็นหลักเลย นะ คือเหนื่อยแล้วได้เงินนะคะ เหนื่อยได้เงิน ลุยได้เงิน อ่ะนะ ต้องใช้คำนี้ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆนั่งแล้วแบบ เอ้ย มีคนส่งซิกมา ปึ้ง แล้วก็ไปเคาะ แล้วก็ไปรออย่างเงี้ย ไม่มีนะ อันเนี้ยที่ดูจากไพ่นะ มันไม่ได้ออกแบบนี้เลย มันออกว่าคุณต้องลงแรงลงทุนทำอะไรก่อนอ่ะ คุณถึงจะได้กลับมานะคะ อันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างจะเด่นชัดหน่อยนะคะ เอ่อ สิ่งหนึ่งนะคะ มีโอกาส และที่จะได้เงินทำเงินได้จากเรื่องของเทคโนโลยีด้วย บางคนช่วงนี้ที่เป็นชาวราศีกุมอาจจะเริ่ม เขาเรียกว่ามีการมองหาช่องทางการทำเงินจากเรื่องของออนไลน์ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะจะในนงในหน้าอะไรก็แล้วแต่เถอะ หรือจะลงขายออนไลน์อะไรกันไปก็แล้วแต่นะคะ แต่มันค่อนข้างจะเห็นเด่นชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนอาจจะมีการเลือกเอางานเขาเรียกอะไรนะ พวกผลผลิต การเพาะปลูกผลผลิตเกี่ยวกับพืชพันธุ์บางอย่างอะเอาไปขายในช่องทางนี้นะคะ หรือบางคนเองก็อาจจะมองเห็น ช่องทางเล็กๆน้อยๆที่พอจะทำเงินได้ในเรื่องของออนไลน์ คุณก็จะเริ่มมีความสนอกสนใจและโฟกัสกับจุดนี้มากขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะอ่ะนะ ทีนี้ ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์เป็นยังไง คนโสดก่อนนะเอ่อบี้มองว่าคนโสดมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ แต่ถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ยอาจจะดูมีความต่างพอสมควรนะ หมายความว่าอะไร ความแตกต่างที่ว่าคือมีโอกาสตั้งแต่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นนะคะเอ่อต่างวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ต่างความเชื่อด้วยก็ได้ เออนะ ต้องบอกอย่างนี้เลย มีโอกาสที่จะได้เจอคนในลักษณะนี้ ดูมีความแอบลึกลับนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่พึงใจกับคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบดูลึกลับ ลึกลับซ่อนเงื่อน เพื่อนไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อาจจะถูกจริตคุณนะคะ เพราะว่าดูเป็นคนลึกลับแต่ก็ยอมที่จะเผยตัวเองบางอย่างให้บางแง่มุมให้คุณได้รู้จัก เออ คุณมีโอกาสได้เจอคนฟีลประมาณอย่างนี้นะคะ มันดูน่าค้นหาใช่ไหม บางคนบอกว่าไม่รู้หายไปไหนบางทีคือหาอยู่แป๊บนึงแล้วหายเลยก็มีนะคะ แต่ว่าในเวเนี้ยที่เห็นเนี่ยนะ อันนี้คือสำหรับคนโสดนะ ทีนี้สำหรับคนมีคู่เองนะคะ เดือนนี้ของชาวราศีกุมเอง ตกลงทำอะไรร่วมกันก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ เอ่อ บี้มองว่ามันจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างระหว่างชาวราศีกุมในครอบครัวกับแฟนอะกับคนรักของคุณอะเหมือนตกลงว่าเออเราจะทำอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือเราอาจจะติดตัดสินใจทำธุรกิจบางอย่างร่วมกัน คือคุณแฟนมาร่วมมือกันลงทุนร่วมกันนะคะ หรือบางทีมีข้อตกลงเจรจาบางอย่างที่จำเป็นต้องหาข้อสรุป แล้วคุณตกลงกันได้ใช้คำนี้แล้วกัน แล้วก็มีการแบบโอเค เราเคลียร์นะ เราเราจะเราตกลงกันได้แล้วนะ เราจะไม่คุยเรื่องนี้กันอีกแล้ว แบบจบเรื่องนี้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟีลประมาณเนี้ยจะเห็นเด่นชัดหน่อยนะคะ บางคนเองอาจจะลงทุนในเรื่องราวของการ ทำของชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เช่นการซื้อบ้านร่วมกัน ซื้อรถนะคะ มีการพากันออกไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือบางคนอาจจะตัดสินใจในเรื่องราวของการมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนสุขภาพนะคะ เดือนนี้บี้มองว่าเด่นๆหน่อย คงจะเป็นในเรื่องราวของ เอ่อระบบที่เกี่ยวกับพวกน้ำหนักตรงข้อเท้า ตาตุ่มข้อเท้ารองช้ำนะคะ ตาตุ่มข้อเท้ารองช้ำตรงเนี้ย เอ่อ ระบบกล้ามเนื้อน่องข้อเข่านะคะ เป็นจุดที่อยากให้คุณระมัดระวังสายตานะคะ แล้วก็บริเวณช่วงคอค่ะ ช่วงคอก็จะเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง การไอระบบทางเดินหายใจนะคะ ตรงบริเวณเนี้ยอยากให้ชาวลัคนาราศีกุมเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตสักนิดหนึ่ง อย่าลืมนะคะ ฟังไพ่บีบี้ไปแล้ว เราฟังแล้วเราบอกกันตรงทุกครั้งเลยว่าไพ่เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ฉะนั้นฟังด้วยเขาเรียกฟังด้วยสตินะคะ ฟังแล้วไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างก็ได้ เราฟังเพื่อไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราอะไรดีก็จะได้ทุ่มเต็มที่ จะได้พุ่งไปทางนั้นได้เต็มที่ อะไรที่เขาบอกช่วงนี้อย่าประมาท เราจะได้ระวังนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับมาในเบรกที่สองมาฟังดูซิว่าราศีที่จะได้รับการจับฉลากต่อไปเป็นราศีอะไรกันค่ะ